เลขเด็ดข่าวดัง เปิดตำรับเลขมงคล วันประสูติสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อำพร อมพร ลุ้นบารมีท่านให้โชค ชาวพุทธเตรียมรับบารมีจากสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ก่อนหวยออก พาเปิดชุดเลขมงคล ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระสังฆราช องค์ปัจจุบัน ซึ่งท่านมีนามว่า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อมพรมหาเถร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยเป็นสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระประวัติโดยสังเขปของสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ปัจจุบันสมเด็จพระสังฆราชมีอายุ เก้าสิบห้า ปี ท่านเป็นบุตรคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สมเด็จพระสังฆราชได้ผนวชเป็นสามเณร รวมอายุพรรษาปัจจุบันได้ เจ็ดสิบหก ปี วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโองการโปรดสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ขึ้น เป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที เข้าพระราชพิธีสถาปนาขึ้น เป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระสังฆราชข้างต้น พบว่ามีเลขที่น่าพิจารณานำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคดังนี้ เลขท้ายสองตัว สองหก หกสอง ห้าเก้า เก้าห้า หกเจ็ด และเจ็ดหก สำหรับเลขท้ายสามตัว เก้าห้าหก สองหกเก้า หกศูนย์เก้า สี่เจ็ดศูนย์ และ เก้าศูนย์ห้า หวังว่านักเสี่ยงโชคทุกท่านจะได้ตัวเลขจากบารมีสมเด็จพระสังฆราชไปเก็งเลขนำโชค เตรียมซื้อหวยลุ้นรวยในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจซื้อ ซื้อตามกำลังทรัพย์ที่มี แต่อย่าลืมหมั่นทำบุญ และทำจิตใจให้ผ่องใส ตามวิถีชาวพุทธกันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนมีดวงที่ดี และโชคดีกันทุกคนค่ะ